พอดี
อันนี้ก็ล่าง แล้วก็ต้องกิน
อืมอืมครับครับครับสุดยอดละ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขูสุคน อ่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพอกันค่ำๆมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เมนูเฮ็ดเมนูก้อยแล่นมื้อนี้นะนี่แล่นก็ถือว่า โคแล้วละแล่นก็ได้นี่ จี้แล้ว แยกอะไรแล้วเรียบร้อย นี่นะ วันนี้สิจัดการ ซอยแล้วก็ เฮ็ดก้อยนะมื้อนี้นะ นั่นก็ตอนปิ้งก็ไม่ได้ถ่ายนะ แบตหมดพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาต่อตอนนี้เลย ช่อย พอดีก้อย หนังอ่อนๆ คันเล่นใหญ่ลายแต่ก้อยก็มันมีคักเลย หนังมันยาบ ไอ้โอเคได้ใช่ไหมนะพอดี นะตอนนี้ก็ถือว่า ซอยกันแล้วเรียบร้อยแล้วได้ นี่ตัวนี้ตัวซอยอันนี้นะ กระดูกมันซีนตัวที่อันอะไรมันตัวที่เหลือมัน กระดูก หางมันก็ยังอยู่หางกว่านี้ เอาไว้เชือกแกงหน่อไม้เลย อันนี้ก็นี่ ยังซีนมันยังอยู่เชือกแกงหน่อไม้นี่นะ สีเฮ็ดกินตัวนี้ ก้อยเลย
มันอยู่อื่น เดี๋ยวเด้อ
อืม
สามห้าสี่
ซอยเครื่องหอมก่อนบัดนี้นะ ซอยเครื่องหอมแล้วจึงลงมือเฮ็ด เมนูเลย นี่ รัตนาเพิ่นก็ จักหน่อไม้ไว้ แกงมื้อเช้าอันนี้นะ ต้มไว้ ยามมันแห้มคืนแล้วแกงบีแซบนะ ก็เลยจักไว้นี่อันนี้หาหน่อไม้มาเว้นนี่
แต่มันไม่ได้แกงแซ่บ กันเมื่อคืนนี่แกงมันไม่แซ่บ
เครื่องหอมก็มีมีหลายได้ มีหอม หอมเป หอมบัวแล้วก็ หอมป้อมหน่อยนึง อันนี้หอมลาบ
โอ้ทั้งหอม
ตัวภาษาภาษาบ้านค่อยก็เอิ้นอันนี้อันนี้ หอมห่ออันนี้ผักโบนี่ อันนี้ผักหอมไปเชื้อนี่นะ
หอมแต่ชื่อ
อันนี้ผักเถิมอันนี้
อืม
โอ้
อันนี้ก็น้อยไร
ภาษาแต่ละบ้านก็ห้องมีคือเดียวเลย
น้อยปวกน้อยกระชากน้อยเดี๋ยวหลายโน่ ในท้องมันไม่เสียเลย มีเจ้า อันนี้ก็ร่าง สาวก็น้องกิน เพื่อนจะเล่น
ซอยผักซอยอัน เนื้อก็แล้วล่ะเนื้อแลนกะวันนี้ก็มีแต่ปรุงเลยได้บัดนี้ได้ จัดการเลย เฮ็ดเมนูก้อยเลยบัดนี้นะแซ่บๆเลยนะมื้อนี้นะ นะในเลิกก็ไปเบิ่งน้ำกันว่าเชื่อหยังแน่ปรุงในเลิกแน่นะ ก็ บางที่ก็ ก้อยเมนูก้อยก็อาจจะบ่คือกันนะ อ่ะวันนี้ก็เอา เล่นชนิดนี่ เชือกกระซ้ำมันยังขลุ่นสบายนะ มะนาวมานึ่งเนี่ย นี่ อันนี้ เก๋อเป้งโน่ ข้าวคูมะคิด วันนี้ก็เอามะคิดลงไปก่อน มะคิดโคนี่ เผ็ดจักหน่อยเลยมันจังแซ่บฮะ โอ้เกลือเกลือเกลือเป็นก้อนนี่ สำเร็จแล้วนี่ เกลือลงไป เป็นโนลงไป เชื่อน้อยเชื่อน้อยเชื่อลายเชื่อลายเป็นโนก็ได้ ผักเอาลงไปเลยผักนี่ โอ้ยบักลายเลยผักก็ได้ นี่คือหมักนาว บีบหัวเลยได้นี่นาวกะ
อืม
อืม
ลุงซื้อมากินดิบเลยมื้อนี้เนาะ
รุ่นเลยบาดนี้ รับประกันเรื่องแซ่บนะมื้อนี้นะ นี่ ข้าวโคลงไปข้าวโคนี่ ขั้นตอนชิมเบิ่งก่อนวันนี้ โอ้ ยืดจางหน่อยนึง เอาน้ำปลามาเจอ น้ำปลาก็มี สุดยอดแล้วนี่นะ เมนูนี่นะถือว่าคักละ อืม อืม คักคักคัก อ่ะถือว่าสำเร็จบัดนี้นะ มีแต่ตักเลยรับประทานได้บัดนี้นะนี่ ก้อยแลนแซ่บแซ่บ
ของแท้ของแท้ละอันนี้ มันของแท้ได้ของแท้ ของแท้แท้วะ
ไปสิโยกระดาบอยู่โลโนโย บ่ทันหังก็ได้เด่นเฮาโกน
มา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 ของแท้แท้วะ
อูดเอาโด เรียบร้อยเครื่องกับก็มีคักขนาดนะมื้อนี้นะ คักนี่ คำโตๆคำใหญ่ๆ แซ่บคักเลยนี่ นี่ อืม สุดยอดเลยได้ เฮิงกะได้กินเท่านึงอันนี้ก็ได้ อืม คำสองนี่ คำเลิกกัน อืม เอาเนาะ นี่อิ่มละอืม นี่ก็ยังมีมดช้ำยังอยู่ นี่ก็หน่อไม้ก็ต้มละนี่ หน่อไม้ก็ต้มไว้ มื้อเช้าจังแกงนะ ปะไว้มื้อเช้ายำแห้มคืนแล้วยำมันบ่แซ่บ
อย่าว่านะ
อ่ะตั้งแต่คลิปนี้ก็จะได้จบแล้วทุกคนเลย อ่าคลิปหน้าพบพอกันไหมตัวมื้ออื่นเช้าแกงหน่อไม้มื้ออื่นเช้าพบ เดี๋ยวอีกเท่านึง